ให้ขึ้นปราศัยสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงในใจมันก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อม ว่าพี่น้องสุพรรณจะมาหรือเปล่า พอถึงหน้าถนนเท่านั้นแหละบอกได้ไม่กี่คำว่าเต็มคาราเบล ขอบคุณมากครับ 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 นี่ ตีรถจากโคราชเมื่อคืนมานอนสุพรรณบุรีเลยนะเนี่ยเพราะว่าใจเนี่ยอยากจะมาหาทุกคนที่นี่ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย กับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยขอมาเยี่ยมพี่น้องสุพรรณ เหตุผลที่ผมต้องมาสุพรรณในวันนี้ ก็เพื่อมายืนยัน กับพี่น้องชาวสุพรรณ และพี่น้องชาวภาคกลางว่า ผมพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคนทั้งประเทศไทย ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมา ไม่ดาวอีกแล้วไฟแรง เขาเขาห้ามจับตรงนี้ถ้าจับตรงนี้แล้วสัญญามันไม่เข้าโอเคโอเค ถึงการเลือกตั้งที่ผ่านมา พรรคก้าวไกลจะไม่ได้สสเขตแม้แต่คนเดียว แต่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์บัญชีรายชื่อเรามาเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้องหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคะแนน แล้วคนสุพรรณน่ารักแบบนี้จะไม่ให้ผมมาหาท่านได้อย่างไร จริงๆแล้วก็มาสุพรรณบ่อยครั้ง เคยอยู่กับพี่น้องชาวนาที่นี่เคยอยู่กับพี่น้องโรงสีที่นี่ ก่อนจะมาที่นี่ไปดูที่โรงสี ที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอาร์ตแกลเลอรี่ไปแล้ว เห็นเห็นแกลบรู้ว่าเป็นแกลบ เห็นรำรู้ว่าเป็นรำเห็นขี้เถ้ารู้ว่าเป็นขี้เถ้า รู้ว่านี่คือตะแกรงเวียง รู้ว่านี่คือโกดังเก็บไซโลเท่าไหร่บอกเจ้าของโรงสีถูกต้องหมดทุกอย่างนะพี่น้องใครบอกคนนี้ไม่สนใจพี่น้องสุพรรณไม่สนใจพี่น้องชาวนาไม่สนใจพี่น้องเกษตรกรไม่สนใจภาคกลางเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้อง มาสุพรรณก็บ่อยครั้งอยู่ รู้ว่าของดีที่นี่มีอะไร ต้องกินอะไร กินข้าวที่ไหนกินปลาสลิดที่ไหนไม่กินอยู่อย่างเดียวแห้วสุพรรณคราวนี้ขอไม่กิน เพราะเหลือเวลาอีกเพียง สี่ห้า วันเท่านั้น ที่จะมีการเลือกตั้ง รัฐสภาต้องเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย คราวนี้ไม่แห้วแน่นอนครับพี่น้อง กลับมาสุพรรณในคราวนี้ กลับมาไม่ใช่ในฐานะนักธุรกิจ ไม่ใช่ในฐานะสสขอบคุณมากครับ ไม่ใช่ในฐานะสส แต่กลับมาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลทั้งแปดพรรคเมื่อกี้ขับรถเข้ามา เห็นสำนักงานของพรรคเพื่อไทยพรรคอันดับสองที่พี่น้องชาวสุพรรณให้ความไว้วางใจมากกว่าหนึ่งแสนคะแนน พรรคก้าวไกลหนึ่งแสนเจ็ดพรรคเพื่อไทยอีกหนึ่งแสนรวมกันเป็นสองแสนเจ็ดตบมือดังๆให้พรรคเพื่อไทยหน่อยแล้ว เพราะฉะนั้นกลับมาครั้งนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคจัดตั้ง รัฐบาล เราพร้อมที่จะเอาความรู้ความสามารถของแต่ละพรรคทั้งแปดพรรค ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวสุพรรณบุรี ในในวันนี้ก็มาอยู่ในโรงเรียน จริงๆครับครับผมอ๋อครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ครับครับ ครับครับ อ้าวพักเสียงแป๊บหนึ่งขอโทษแป๊บเดียว โอเค อาช่วยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขอปราศัยแป๊บหนึ่งขอปราศัยใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว จริงๆถ้าในระบบประชาธิปไตยพี่น้องชาวสุพรรณบอกมาแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่นคะแนนบอกว่าให้ไปจัดตั้งรัฐบาล รีบรีบไปพิจารณางบประมาณแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับระบบการศึกษาของที่นี่ ช่วยกันคืนคุณครูให้ห้องเรียนให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยของนักเรียน เอาในขอเสียงคนรุ่นใหม่สุพรรณบุรีหน่อยแล้ว จริงๆ จริงๆตอนนี้ต้องมีรัฐบาลแล้วเพราะเลือกตั้งมาตั้งสองเดือนเข้าไปดูแลงบประมาณแก้ไขปัญหาระบบการศึกษาของพี่น้องชาวสุพรรณบุรี พรรคก้าวไกลก็มีบุคลากรที่ดี พรรคเพื่อไทยก็มีบุคลากรที่ดี ไทยสร้างไทยก็ดีเสรีรวมไทยก็ดีประชาชาติก็ดี รวมกันทั้งหกพรรค บวกแปดพรรค ขออนุญาตนะครับด้วยความเห็นใจเพราะอากาศร้อนนะขอบคุณมากครับ อ๋อมีใครจะเป็นลมหรือเปล่าครับ มีใครจะเป็นลมป่ะครับ ขอขอแป๊บหนึ่งครับใกล้เสร็จแล้วนะครับเพราะเข้าใจว่าร้อนนะครับ ขออนุญาตนะครับโทษทีครับ
ครับพี่น้องที่เคารพครับ ขอบพระคุณขอบพระคุณอย่าเพิ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวนิดเดียว
แล้ว แต่ในขณะเดียวกัน อันนั้นคือแบบที่มันปกติ เลือกตั้งแล้วตั้งรัฐบาลรีบลงมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวสุพรรณแต่ตอนนี้เราอยู่ในระบบที่มันไม่ปกติ อยู่กันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว กับระบบที่มาจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ล้มล้างการปกครองของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นมาจากการทำรัฐประหารการทำนิติสงครามหรือการยุบพรรค แต่คราวนี้ครับพี่น้อง ที่เป็นนักการเมืองในเมื่อพี่น้องประชาชนให้ฉันทามติมาแล้ว ว่าให้ตั้งรัฐบาลโดยพรรคแปดพรรคนี้ท่านมีโอกาสที่จะทำให้ความอปกตินั้นกลับกลายมาเป็นความปกติได้ ถ้าเพื่อนสสทุกคนบอกพอกันทีกับความไม่ปกติคืนความปกติให้ระบบ ท่านไม่ต้องเลือกพิธาท่านไม่ต้องเลือกพรรคก้าวไกลท่านเลือกรัฐบาลเสียงข้างมากที่มาจากประชาชนใช่ไม่ใช่ ท่านพี่น้องชาววุฒิสภา เข้าใจ ว่าที่สุพรรณบุรีก็มีอยู่หลายคน ที่เป็นคนสุพรรณบุรี ถ้าท่านรักบ้านเกิดท่านไม่ต้องให้โอกาสพิธาท่านให้โอกาสประเทศไทย เปลี่ยนความผิดปกตินี้ให้เป็นความปกติด้วยพวกเราทุกคนทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบคน และมาถึงตรงนี้ก็ต้องแสดงความเห็นใจ แสดงความเข้าใจกับเพื่อนๆวุฒิสภาหลายท่านบอกผมว่าอยากจะโหวตเพื่อหลักการ อยากจะโหวตให้กับรัฐบาลเสียงข้างมากที่มาจากประชาชนมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่โดนขู่โดนรังแกอยู่ อย่างที่ออกมาตามข่าว เพราะฉะนั้น เราต้อง ละมุนละม่อม และส่งกำลังใจไปให้กับเพื่อนๆวุฒิสภาที่มีความกล้าหาญออกมาแสดงว่าประชาชนเลือกอย่างไงวุฒิสภาก็เลือกแบบนั้น ขอแสดงความคารวะขอแสดงความชื่นชมให้กับความกล้าหาญของวุฒิสภาที่ยืนอยู่ข้างอนาคตที่ยืนอยู่ข้างความถูกต้อง สิบสาม ที่จะถึงนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วันช่วยกันคืนความปกติให้กับประเทศไทยให้โอกาสประเทศไทยได้ไปต่อแล้วเรามาทำงานร่วมกัน ช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องมาเปลี่ยนสุพรรณไปด้วยกัน ขอพูดอีกครั้ง ว่าผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีของพี่น้องชาวสุพรรณ ถึงแม้จะไม่มีสสเขตพร้อมทำงานกับสสเขตที่อยู่ที่สุพรรณตราบใดก็ตามที่เราเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง จะเล่าให้พี่น้องชาวสุพรรณฟังให้สบายใจตอนผมเป็นประธานกรรมาธิการที่ดินในสภารองประธานคนที่หนึ่งคือพี่สรชัดสสเขตหนึ่งของพวกท่าน หลายครั้งเมื่อผมไม่สามารถทำหน้าที่ประธานได้พี่ยอดสรชัดก็เป็นรองประธานทำหน้าที่ได้อย่างไม่ตกบกพร่องใดๆเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลใดๆครับที่นายกรัฐมนตรีคนนี้จะไม่สามารถทำงานกับสสเขตท่านท่านได้ตบมือดังๆให้สสเขตของชาวสุพรรณบุรีหน่อยแล้ว ตบมือดังๆให้อดีตผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลที่ยังทำงานต่อหน่อยแล้ว ตบมือดังๆให้ตัวเองกับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คะแนนที่ให้กับพวกเราหน่อยแล้ว ตบมือดังๆให้กำลังใจกับวุฒิสภาที่เลือกอยู่บนอนาคตของพวกเราที่อยู่บนเส้นของความถูกต้องหน่อยแล้ว อีกสี่วันที่จะถึงนี้ครับพี่น้องการตัดสินใจนี้จะบอกว่าอีกสิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้าของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ขอให้ทุกท่านถ้าท่านรู้จักกับสสท่านไหนท่านรู้จักกับวุฒิสภาคนสุพรรณท่านไหนช่วยกันพูดกับเขาอย่างมีวุฒิภาวะช่วยพูดกับเขาอย่างมีความละมุนละม่อมช่วยบอกเขาครับว่าการเลือกครั้งนี้ไม่ใช่การเลือกพิธาไม่ใช่การเลือกพรรคก้าวไกลแต่คือการเลือกระบบประชาธิปไตยครับขอบคุณมากครับ
พี่น้องที่เคารพครับเอา